คลิปนี้นะครับพามานั่งชมบรรยากาศริมคลองบ้างนะครับ ที่ บ้านแพ้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ส่วน นั่งลำละประมาณ7คนนะครับจะได้นั่งสบายๆนะครับ
จากจุดนี้นะครับบ้านเป็นบ้านสวนแช่มชื่นนะครับ ที่บ้านแพ้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปชมสวนเกษตรกันนะครับวันนี้
เรือบ้านสวนที่นะเป็นเรือเล็กก็คือเป็นเรือของชุมชนเรานะครับ เราให้ชุมชนมีส่วนร่วมกับเรานะครับ ส่วนเรือรับส่งฟรีอยู่ในอู่นะครับ จะรับส่งฟรี จากวัดศรีมาที่นี่ที่วัดศรีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และกิจกรรม
ก็สำหรับ บรรยากาศการนั่งเรือริมคลองชมคลองดำเนินสะดวกนะครับ แล้ว ก็ภายในชุมชนบ้านแพ้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนกล้วยไม้ สวนลำไยนะครับและสวนองุ่นสวนพวกนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าบ้านแพ้วเนี่ยสมุทรสาครปลูกลำไยได้ด้วยนะลูกเบ้อเร่อเลยนะฮะแล้วก็มีสวนองุ่นด้วยนะ ไม่น่าเชื่อเลยเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะจะพาชมบรรยากาศก่อนริมคลองนะฮะว่าชุมชนบ้านแพ้วที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างลักษณะ สองฝากฝั่งริมคลองนะฮะถ้าใครสนใจมาเที่ยวกันได้นะครับค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อคนนี่คนละ450 บาทเท่านั้นนะฮะในการเที่ยว แบบนี้นะฮะนั่งเรือชม แล้วก็หรือใครจะเหมาลำนะครับ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับลำหนึ่งนั่งได้ประมาณ10 คนนะฮะ ก็ถ้ามาหลายๆคนช่วยกันหารนะครับ ก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยถ้าใครสนใจนะครับติดต่อ อาจารย์สมศักดิ์ทองคำได้นะครับที่บ้านสวนแช่มชื่นนะฮะ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดที่บ้านสวนแช่มชื่นเป็นตลาดริมน้ำด้วยนะครับ น่ารักทีเดียว เดี๋ยวคลิปนี้พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าริมคลองเนี่ยก็จะมีเขื่อนที่เดินได้นะครับเป็นทางเดินริมน้ำนะฮะตลอดเส้นทางเลยแล้วก็บ้านหลายหลังก็ยังทำเป็นท่าเรืออยู่เลยนะ แล้วก็ข้างหน้านี้นะครับจุดที่เห็นเป็นวัดนี่นะครับคือวัดหลักสี่นะครับ ที่บ้านแพ้วเป็นวัดใหญ่เลยนะครับ ก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีเรือรับส่งจากจุดนี้นะครับที่วัดหลักสี่เนี่ยไปยังบ้านสวนแช่มชื่นด้วยนะครับมีเรือรับส่งฟรีไปเที่ยวได้ตรงนั้นก็จะทำเป็นตลาดมีโฮมสเตย์ด้วยนะครับสามารถพักได้ นะของอาจารย์สมศักดิ์เอง นะครับที่หน้าวัดหลักสี่นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจไปเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ก็ติดต่ออาจารย์สมศักดิ์เจ้าของ โฮมสเตย์ที่บ้านสวนแช่มชื่นได้เลยนะครับ ก็จากจุดนี้นะครับเลยวัดมานิดนึงเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆด้านซ้ายมือเลยนะครับ ตรงเข้าไปเนี่ยจะเป็นบรรยากาศบ้านสวนละ นะฮะ เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวสวนต่างๆที่บ้านแพ้วนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะว่าเขามี ลำไยนะครับ เป็นพวงแบบเยอะๆเลยนะลูกหนาๆลูกใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็มีสวนองุ่นด้วยนะฮะแล้วก็ ฟาร์มกล้วยไม้ที่สวยมากทีเดียว
ต้นมะม่วงริมคลอง น่าสอยจริงๆเลย
<laughs>